ถึงก็ต้องหยุดอะพูดเลย คุณผู้ชมคือรถข้างหลังเนี่ย อันนี้แค่คนมางานนะคุณผู้ชมนะคือขับรถมาฟังเขาแข่งเครื่องเสียง
หนูนึก
ไม่ใช่รถแข่งนะ
หนูนึกว่ามาแข่งเองอะพูดเลย
บอกเลยถ้าหันไปคุณเห็นแน่นอน อันนี้งานมิราดคาร์ดิโอคุณผู้ชมค่ะเมอร์คิวรี่หลาซะสามตัวขนาดนี้
รู้สึกเสื้อเราจะกินไปกับรถเลยนะคะ
หนูไม่หนูหนูไม่ได้ตั้งใจใส่มาเชียร์ใครเลยจริงๆนะ
กับรถ จริงเหรอคะพี่แป้ง
สาบาน
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้มาด้วยกัน หนูไม่ได้เป็นโคโยตี้ให้รถคันนี้ไม่
ไม่ไม่ได้มาจากสัญญาซาวสาบาน
ไม่ใช่ไม่ได้มาจากสัญญาซาว
อ๋อคันนี้นี่มาจากสัญญาซาวนะคะ ส่วนเรามาจาก X-Sursoud ค่ะ
ถูกต้องไม่เกี่ยวกัน คุณผู้ชมค่ะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ลงแข่งขันนะคะ ในรุ่นของเสียงดังแต่เสียงดี สมัยนี้คุณผู้ชมค่ะนอกจากเครื่องเสียงดังแล้วเนี่ยจะต้องให้รายละเอียดเสียงที่ดีด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ดังจนเราฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่าดังแล้วยังต้องดีด้วยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลงแข่งขันในรุ่นนี้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นรถที่เรียกว่าโคตรลำโพง
ตึมตึมตึม ไม่ดังก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะพี่แป้ง
นับลำโพงไหมอ๋อ
นับแล้วเออส่งผมไปนับลำโพงดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
สวยเลย
Here we go. Everybody's gonna get down. Let's go. This is our plan. Understand? We're blasting out.
กี่ดอกอะคะพี่
เก้าสิบสองดอกครับ
เก้าสิบสองดอกเลยเหรอคะ
ครับ
รุ่นนี้เก้าสิบสองดอกเลยเหรอคะโอ้โห
ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่กำหนด
อ๋อไม่กำหนดลำโพง
ใช่ครับ รุ่นใหญ่สุด
รุ่นใหญ่สุดด้วย เก้าสิบสองดอกค่ะคุณผู้ชมเก้าสิบสองดอกเลยนะคะเนี่ย อยากรู้ว่ารถคันนี้แข่งรุ่นอะไรเดี๋ยวหนูพามาถามเลยค่ะ รถคันนี้มาจากร้านอะไรคะ
เอส ซี Sound ครับ
อันนี้ทีม
ทีม
ทีม เอ็ม เอ King Kong
เอ็ม เอ King Kong ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
โอ้
อ่า
คิงคองแบบนั้นเลย แล้วเอารถมาแข่งรุ่นอะไรคะ
ฟันนี้สองพันเจ็ดกับโปรฟีสองพันเจ็ด
อ๋อคือสองรุ่นเลยเหรอะคะแล้วแข่งไปหรือยังคะ
อ๋อ
แข่งแล้วครับ
แข่งแล้ว
ผลเป็นยังไงบ้าง
กรรมการว่ายังไงบ้าง
รอลุ้นผลคะแนนตอนเย็นครับ
อ๋อ
อ๋อ แล้วเขามีแบบว่าคอมเมนต์อะไรให้เราฟังไหม
ก็มีนิดหน่อยครับ นิดหน่อย
โดนอะไรโดนอะไรโดนเรื่องอะไรโดนเรื่องอะไร
ก็ภาพรวมๆก็ไม่มีอะไรมากครับ
อืมมีมีมีคะแนน
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากคะแนนตกแต่ง
ไม่อยากจะบอกว่าอยากได้แชมป์อ่ะ
อ่า ก็ไม่มีอะไรมากก็ก็แค่อาจจะเอาแชมป์กลับบ้านใช่ไหมคุณผู้
เออ
ก็
ชมดู
มั่นใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ คุณผู้ชมหนูว่านะคะแนนงานตกแต่งต้องเต็มแน่เลยอะเต็มปะ
ก็น่าจะ
คือสรุปไม่ดูแผงคะแนนเลยกรรมการให้อะไรกันดูไม่ให้ไปไม่ดูเลย
เป๊ะ
ไม่เขารอลุ้นตอนประกาศเลยทีเดียว
ๆรอลุ้นเลยดีกว่า
ไอ้ยาไอ้ยา
เราเป็นคนชอบอะไรตื่นเต้นนะคะเนี่ย
พอได้
ตอนเนี้ยพี่เขาตื่นเต้นมากพูดเลย
เดี๋ยวหนูพาไปดูค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ารถคันนี้ งานซาวเจ๋งขนาดไหนไปดูไป
มาค่ะ มาถึงรถอีกคันหนึ่งกันแล้วค่ะ ที่เอามาแข่งขันในวันนี้ รถคันนี้เป็นรถจากที่ไหนและเอามาแข่งรุ่นอะไรคะ
ถามเป็นแพ็คอีกแล้วอะ
อ่ารถคันนี้มาจากร้าน Man Auto Sound นะครับ มาจากทีม Arc Audio
แมนโอโต้ซาวภูเก็ต
มาครับผมมาไกลจากภูเก็ตเลย
โอ
โอ้โห
ครับ
้
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ก็ เพื่อมางานนี้โดยเฉพาะครับ
แล้วแข่งไปยังคะกรรมการฟังเสียงให้คะแนนไปยัง
ก็แข่งไปแล้วครับ กรรมการฟังเสียงกรรมการก็คอมเมนต์ค่อนข้างดีนะครับ รุ่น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 นี้แข่งในรุ่นฟันนี้หกหมื่นงบประมาณไม่เกินหกหมื่นบาทครับผม
รถลูกค้า
ใช่ครับเป็นรถลูกค้าครับของทางร้านแมนออโต้ซาวภูเก็ตอยากจะร่วมกิจกรรมทางร้านก็เลยพารถลูกค้ามาแข่งครับผม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหกหมื่นนี้เขาเลือกอะไรลงไปบ้างคะในงบประมาณนี้
ในงบประมาณนี้ก็เป็นอุปกรณ์หลักอ่าเป็น front เป็น power amp เป็นลำโพง แล้วก็เป็น sub ครับผมเท่านี้ไม่รวมค่าติดตั้งครับผม
อืม
ของ Art Audio
ของอางทั้งหมดเลยป่ะคะ
ครับของ Arc Audio ทั้งหมดแต่ว่า power amp จะเป็นของ Performance ครับ
อ๋อ ก็คืองบประมาณไม่เกินหกหมื่น
ครับ
กรรมการคอมเมนต์ดีด้วย
ครับผม
มีลุ้น
ก็มีลุ้นครับ ก็ลุ้นอยู่ครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าถ้วยรางวัลจะเดินทางกลับไปถึงภูเก็ตหรือเปล่าคุณผู้ชม
ครับ
ตามไปดูคันอื่นๆกันบ้างค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูแม้ว่าข้างในเขามีอะไร
ไปดูกันไปลุยเห็นว่ามีสาวๆนี่แหละ
มีสาวๆด้วย
ฮะ
มีสาวๆด้วย
มีสาวๆปิดเดี๋ยวดูว่าฉันแก่
มีสาวๆอยู่ในรถ
เอา เปิดให้เขาหน่อยเถอะมาดูมาดูสาวๆกัน
อ่าวันนี้มีสาวๆนะครับ
จ้าเอ๋
มาถึงทีมนี้คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถเขาจอดเรียงรายขนาดนี้มาจากทีมอะไรคะ
ทีมกุนซือครับผม
กุนซือ
ทำท่านี้ด้วย กุนซือ
ทำสิตะกล้องทำสิ
เอ๊ะโลโก้เขา โลโก้เขา
ตะกล้องทำทีมงานทำเขาจะไม่ทำแบบ
อ่ะทำหมดแล้วทำหมดแล้วทำหมดแล้ว
โอเค
วันนี้เรามาแข่งทั้งหมดกี่คันคะ
อ่ามากันทั้งหมดเจ็ดคันครับ
เจ็ดคัน
เจ็ดคันแบ่งเป็นกี่รุ่นยังไง
เป็นประเภทอะไรบ้างคะ
อ่าจะเป็น เอส คิว สามคันแล้วก็ เอส คิว เอ็กซ์ สี่คัน
มีรุ่นกี่คันคะมาเจ็ดคัน
อ่าก็น่าจะประมาณห้าคัน
ลุ้นห้าคันอีกสองคันพี่เก็บไว้ทำไม
โอ้
อ่าเอามา spare ครับ
อ๋อ
เหมือนตัวสำรองอ่ะแต่ตัวสำรองก็ไม่ธรรมดา
งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทั้งเจ็ดคันตัวไหนเป็นตัวจริงตัวไหนเป็นตัวสำรองหรือจริงๆแล้วเป็นตัวจริงทั้งเจ็ดคันเลยไปดูค่ะ
เออ
คุณผู้ชมไปดู X-Girl แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูดูก่อนว่าเขามุงอะไรกันนะเหมือนมี lucky draw เหมือนมีของรางวัลเดี๋ยวหนูมุงไปดู X-Girl ไปไปไป
ไปดู X-Girl นะ
สวัสดีค่ะโบตี้นะคะ วันนี้ก็มาขายนิตยสารซาวโมบิลนะคะ คอลัมน์ X Go เล่มที่ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ
내가 내게 못했던 말 앞에서 매달렸던 맘 난 네가 너무나 좋았어. 그래 또 하루 종일 네 생각만 한두 번이 아니.
ถ้าเปรียบตัวเองเป็นอาหารคิดว่ารสชาติของตัวเองเป็นอะไรคิดว่ารสชาติของตัวเองเป็นต้มยำค่ะ เพราะว่ากลมกล่อมเข้มข้นแล้วก็แซ่บเวอร์
내가 기쁠 때나 슬플 때만 난 널 부르고 싶어. My, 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 my. 넌 항상 내 맘속에 잠시만
ถ้าให้ระหว่างเลือกนอนคนเดียวหรือนอนหลายคน โบตี้เลือกนอนหลายคนค่ะ เพราะว่าโบตี้ชอบความอบอุ่น ฝากผลงานซาโมบิลคอลัมน์เอ็กโกฉบับที่ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงคุณผู้ชมคะความสนุกสนานของ X-Sursoud ในค่ำคืนนี้ บอกเลยว่าเราไม่ต้องการรู้ผลว่าใครแพ้ใครชนะในเวทีแห่งนี้คุณผู้ชมรู้แต่ว่าทุกคนที่มาตั้งใจที่จะพัฒ ตั้งใจที่จะพัฒนางานของตัวเองฝีมือการติดตั้งของตัวเองเพื่อผู้บริโภคและความเจริญเติบโตการพัฒนาทุกอย่างของวงการเครื่องเสียงในประเทศไทย
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สปอนเซอร์ใจดีดีนะคะคาวาซาวิเก้าชลบุรีค่ะ เครื่องเสียงอาวพายค่ะ
ร้านติดตั้งเครื่องเสียงมิราดคาออดิโอค่ะ
ยู บี ซี อุดมชัยค่ะออดิโอค่ะ Rocket สาวสร้างความสุขทุกเส้นทาง พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ เป็นประจำทุกวันศุกร์แสนสุขสุขสุขค่ะ เวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะคะ ทางช่อง Speed Channel True Vision หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ ช่องใหม่นะคะ อย่าเปิดช่องผิดนะ
ใช่แล้วค่ะ ใครมีรถติดตั้งเครื่องเสียงดีๆ เจ๋งๆ ก็ส่งรูปมาที่แฟนเพจได้นะคะ ใครอยากจะร่วมพูดคุยสนุกสนานแฟนเพจของเรา search คำว่า X-Sursoud ในนั้นเลยแล้วก็ YouTube ด้วยค่ะ search คำว่า X-Sursoud เช่นเดียวกันครบละราตรีสวัสดิ์ขออนุญาตไปดูเขาติดตั้งเครื่องเสียงเอ้ยไปดูเขาแข่งขันเครื่องเสียงกันต่อดีกว่าไปเลย
ไปเลย